ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์โอ้ยกดหัวใจให้หน่อยนะครับ กดหัวใจให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ด้วยวันนี้ก็วันที่30มกราคมนะครับผมพุทธศักราช2569นะครับผมเสียงกับ แต่เศร้าให้ นะครับ จริงๆแล้ววันนี้ก็ เป็นวันที่ <coughs> แฟนคลับมากหน้าหลายตาของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ทั้งประเทศนะครับได้รอติดตามข่าวสารบ้านเมืองนะครับว่า วันนี้จะเป็นยังไงซึ่ง เดี๋ยวขอเท้าความก่อน ว่า นะครับผมคดีที่แบบว่าได้ฟ้องร้องกันเนาะพี่น้องคือตัวเนี้ย เป็นที่ดินที่ อยู่จังหวัดยโสธรนะครับผมพื้นที่อาณาจักรเดิมนะครับผมเคยเป็นพื้นที่อาณาจักรทางวงดนตรีนะครับผมอดีตชื่อ วง แสงทองฟินแลนด์นะครับผมซึ่งได้ทำประกอบ ทำมาค้าขายทำมาหากิน นะครับซึ่งตัวนี้ ตั้งแต่ เมื่อหลายปีก่อนตั้งแต่ยังไม่มีลูกนะครับผมก็ได้ทำร่วมกันมาแล้วก็จนว่า ต่างๆเหตุการณ์ต่างๆเป็นบ้านเป็นอาณาจักรเป็นทุกอย่างเกิดขึ้น ทุกอย่างเกิดขึ้น <coughs> เพราะเนี่ยเช้าหนึ่งก็เลยแบบเสียงไม่เคลียร์อะไร นะครับซึ่งตอนนี้ก็ เป็นอาณาจักรมีทุกอย่างมีโรงซ้อมมี บ้านมีหอพักมีทุกอย่างตรงนั้นเลยนะครับ ก็สร้างมาเรื่อยๆเข้ามาเรื่อยๆเติบโตมาเรื่อยๆเติบโตมากๆเติบโตแบบยิ่งใหญ่เลย ทำไมได้ถึงขั้นมาเป็นคดีฟ้องร้องกัน นะครับซึ่งมาอยู่มาวันหนึ่งนะครับอยู่มาวันหนึ่งเลิกกันพี่น้องเลิกกัน อันนี้พูดม้วนเดียวจบนะครับจบแล้วจบเลยจะขอพูดครั้งเดียวม้วนเดียวจบแล้วจบเลยนะครับม้วนเดียวจริงๆแล้วจบเลยคือเป็นอย่างนี้ คือพอได้เลิกลากันนะครับผมเลิกลากัน เงินหามาได้นำกัน ข่อยกับอะไรอยู่แล้ว อันนี้พูดถึงไล่เรียงมาบ่ข่อยบ่ได้ยัง <coughs> ผมไม่ได้อะไรสักอย่างอยู่แล้วนะครับหาน้ำมากินในสู นี่น้ำกินบ่ คือผมไม่ได้อะไรสักอย่างอยู่แล้วนะครับออกมาถามว่าเงินส่วนตัวมันมีไหมมันมีสิเพราะเราหามาถูกไหมเงินส่วนตัวเงินติดตัวเรามันมีอยู่แล้วแหละ นะครับ รถเราซื้อเองก็มีอยู่แล้วนะครับส่วนเงินส่วนกลางผมก็ไม่ได้อยู่แล้วอย่าคิดว่าผมจะคือผมใจดีมาโดยตลอดนะครับผมใจดีมาโดยตลอดแล้วผมเป็นคนที่เห็นแก่ลูกมาโดยตลอดนะครับไม่ใช่ว่ามองว่าผมเป็นคนใจดำคนใจอำมหิตแต่กว่าจะเป็นแบบนี้ได้มันก็มีเรื่องมีราวมันก็มีต้นสายปลายเหตุอยู่ คือ ตอนแรกไม่มีโครงการที่จะขายนะครับ ซึ่งมันมีบางอย่างเปลี่ยนแปลงไปซึ่ง เวลาก็เปลี่ยนเรื่องราวก็เปลี่ยน นะครับซึ่งไม่ได้เปลี่ยนแค่ สถานะแต่เปลี่ยนด้วยเวลาต่างๆจนผมได้มาตัดสินใจในการ ประกาศขายนะครับประกาศขายวันที่ช่วงปลายพฤษภาถ้าจำไม่ผิดนะปลายพฤษภาผมประกาศขายนะครับผมก็เรียนเชิญให้ทุกคนออกจากอาณาจักรไม่จะเป็นทีมงานแดนเซอร์หางเครื่องนักร้องออกไปให้หมด นะครับเพราะมันเป็นพื้นที่อาณาจักรของผม นะครับภายใต้โฉนดของชื่อผู้ใหญ่ฟินแลนด์ ทีเนี้ย พอประกาศขายแล้วผมไม่ได้ไปฟ้องขับไล่ใครออกจากพื้นที่ผมแค่แจ้งดีๆว่า <coughs> ให้ออกจากพื้นที่นะครับเขาก็ไม่ออกเขาก็ไปป้ายไปปักว่าห้ามไม่ให้มายุ่งกับพื้นที่เขาซึ่งเป็นพื้นที่ของผม ทีเนี้ยเขากลับมาฟ้องผมเอง เพื่อนมาฟ้องใครเองพี่น้องจุดเริ่มต้นนี่ผมไม่เคยไปฟ้องใครนะ FC ต้องฟังดีๆต้องตั้งสติ คือผมไม่ได้ไปฟ้องใครสักครั้งผมไม่ได้ไปฟ้องศาลว่าให้ไล่ทุกคนออกจากพื้นที่ผมไม่ได้ไปฟ้องขับไล่เลยผมยังไม่ได้ไปฟ้องเขาฟ้องผมมาก่อนว่าที่ดินผืนนั้นเป็นผืนของเขาโอเคคุณฟ้องฉันมาฉันก็ไม่ว่าอะไรฉันก็สู้ด้วยหลักฐานของฉันว่า1 2 3 4ตามความกระบวนการยุติธรรมของกฎหมาย นะครับ คือผมไม่ได้เป็นคนไปฟ้องเอาที่นะที่มันเป็นของที่คุณบารุณอยู่แต่ไหนแต่ไรแล้วแต่คำว่าฟ้องแล้วมือนี้ ศาลได้กำหนดแล้วว่า ขออนุญาตเปิด ขออนุญาตเปิด คือเหตุการณ์เป็นอย่างนี้นะฟังดีๆนะไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆผม ใจร้ายกูโมโหกูจะไปฟ้องเอาที่ดินกูไม่ใช่ฟ้องนะที่ดินมันเป็นชื่อของทิติวุฒิวารุณมาตั้งแต่ ต้นกำเนิดตั้งแต่ไม่ใช่ต้นตั้งแต่ต้น หมายถึงตั้งแต่มีการซื้อขายมันเป็นชื่อทิติวุฒิวารุณมาตั้งแต่แรก แล้วผมไม่เคยไปฟ้องอะไรเขาเลยเงินไม่รู้กี่ร้อยล้านผมก็ไม่เคยฟ้องเลยอันนี้ผมพูดให้ฟังก่อนนะจะได้แบบ เขาเรียกว่าอะไรจะได้แบบเข้าใจเรื่องราวง่ายๆบางคนเพิ่งเข้ามา คือ เงินไม่รู้กี่ร้อยล้านที่หามาด้วยกันก็ยังไม่ได้ฟ้องเลย ขอ10 ล้านมาตั้งตัวเขาก็ไม่ให้ เขาไปฟ้องศาลเอา ก็ไม่เป็นไรผมก็ไม่เอา ผมไม่ได้ซีเรียสผมก็ไม่อะไรผมก็รู้สึกว่าไม่ให้ก็ไม่เอา ไม่ว่าพี่น้องหมายความว่า ขอเงิน10 ล้านมาตั้งตัว ผมยังไม่ได้เลย คิดดูเงินส่วนกลางไม่รู้เท่าไหร่ผมขอเงินมาแค่10 ล้าน ผมขอมาแค่10 ล้าน ผมยังไม่ได้เลยอันนี้ไม่ได้พูดเสียหายแต่ว่าในมุมมองคือมันผ่านมานานแล้ว ผมก็ยังไม่ได้เลยผมก็ยัง อะไรเงี้ยทีเนี้ย ผมก็ปล่อยผ่านไปโอ้สร้างมาถกหาใหม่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 ก็ไม่คิดจะฟ้องไม่ได้ย้อนไกลเกินนะพูดให้ฟังว่ามันเป็นแบบนี้ไล่ไทม์ไลน์ก่อน ไล่ไทม์ไลน์ ปึ๊บ ผมก็ยกมือถึงมาว่าสาธุเด้อผู้ใด บ่ให้ฉันกันแล้วแต่ให้ฉันได้หลายเก่าๆได้สาธุให้หาใหม่ให้หลายเก่าๆหลายเก่าๆสาธุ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 ก็ผ่านไปจบไปแล้วอยู่ดีมาฟ้องว่า มาฟ้องเอาที่คืนมันไม่ได้อันนั้นอันนี้เรา วันนี้ศาลก็เลยตัดสินแล้ว ศาลตัดสินแล้ว ก็เลยอยากย้ำว่าผมกลัวว่าวันนี้ข่าวจะไปตีข่าวว่าเพื่อนฟินแลนด์1 2 3 4ฟังนะที่ดินเนี้ยผืนเนี้ยมูลค่ามันถ้าตีมูลค่ากับสิ่งก่อสร้างมันประมาณ50 ล้าน ประมาณ50 ล้าน มันประมาณ50 ล้าน บ้านก็20 กว่าล้านแล้วพื้นที่อีก อาณาจักรสร้างสตูดิโออีกทั้งหมดทั้งมวลที่อยู่อย่างนั้นมันประมาณมูลค่าถ้าตีตาม ระบบรัฐมันก็อาจจะไม่แพงแต่ถ้าเกิดตีมูลค่าที่เราสร้างจริงอะรวมต่างๆอะ <coughs> ผมทำเนี่ยไปหมดอะพื้นนั้นเนี่ยคือถ้าเกิดรวมหมด50 ล้านนะครับตรงนั้น นะครับมูลค่าที่เราก่อสร้าง ศาลวันนี้ตัดสินว่าอะไรรู้ไหม คือผมไม่ได้ตื่นเต้นเลยวันนี้ผมจะแพ้ผมจะชนะผมจะไม่ชนะผมจะหรือผมแพ้ผมก็รู้สึกเหมือนเดิมเพราะว่า ผมไม่ตื่นเต้นกับอะไรเรื่องนี้ไม่ต้องมาออกมาโพสต์ว่าถึงเราจะแพ้เราจะไม่มีทางเพราะว่าผมก็เอาตามศาลท่านเห็นความสมควร เอาตามเพื่อนตามหลักจำนวนหลักฐานเพราะว่า กฎหมายบ้านเมืองมันกฎหมายบ้านเมืองมันมีบ้านเมืองมีคือมีแปรมีบ้านเมืองมีกฎหมาย ใช่ไหมล่ะ ผมไม่ได้ตื่นเต้นอะไรเลยผมธรรมดามาก เพราะว่าผมรู้อยู่แล้วว่าวันนี้มันต้องมาวันนี้มันเกิดขึ้นแต่ผมไม่คิดว่ามันจะมาขนาดนี้ เคยพูดอยู่ว่า จะเป็นคนใจดีแต่ถึงว่าใจดีแล้วมันไม่ได้ก็คือไม่ได้ความจริงเป็นหนึ่งเดียวก็จริงมันก็มีแค่หนึ่งเดียวไง ความจริงมันก็มีแค่หนึ่งเดียวนะครับซึ่ง วันนี้นะครับผมศาล พิพากษาศาลคือศาลยกฟ้องเพิ่นฟ้องข่อยมาศาลยกฟ้องคือว่าบ่มีผลนะครับผมศาลยกฟ้องศาลให้ขับไล่โจทก์นะครับผมโจทก์คือคนที่ฟ้องเรามานะครับผมออกจากบริเวณที่ดิน <coughs> ซึ่งหมายความว่าบุคลากรนักร้องน้องนางหางเครื่องทุกอย่างที่อยู่ในนั้นอุปกรณ์การแสดงให้ขนออกภายในเวลาที่กำหนดนะครับผมตัวนี้คือศาลพิพากษายกฟ้องนะครับเพื่อนฟ้องผมเคยฟ้องเพื่อนสักที จำให้ว่าผมไม่เคยฟ้องแกแต่ฟ้องก็นั่นแหละผมไม่เคยฟ้องแกเรื่องแบบที่ดินตัวนี้ ศาลยกฟ้องขับไล่โจทก์และบริวารออกจากที่ดิน ส่งมอบโฉนดที่ดินคืนแก่จำเลยจำเลยคือคนนี้ โกรธแค้นเคืองโกรธโทษฉันใหญ่ ฉันทำอะไรให้คุณเคืองคุณ <coughs> ส่งมอบโฉนดที่ดินนะครับผมที่คุณเอาไปนะครับเอามาคืนแก่จำเลยผมเป็นจำเลยนะครับเอามาคืนแก่จำเลยนะครับให้จำเลยเนี่ยผมเนี่ยชำระค่าบ้านหลังสีส้มแทนการรื้อถอน ผมบอกว่าหลังสีส้มผมไม่เอายกไปเลยแต่ศาลท่านบอกว่าให้ผมชำระแทน ก็อาจจะเป็น 200,000 300,000 ก็แล้วแต่มูลค่าบ้านมันเก่าเลย10 กว่าล้านไอ้10 กว่าปี ในพื้นที่ที่ผมสร้างอ่ะไม่ได้รื้อถอนแบบแค่หลังสีส้มผมไม่เอา ผมก็ศาลก็เลยตัดสินว่า ขับไล่โจทก์ คือคนฟ้องคือนั่นแหละ ออกจากพื้นที่ให้หมด ให้หมดด้วยนะครับเราก็ส่งมอบโฉนดที่ดินคืนแก่จำเลยคือคืนให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ นะครับ ให้จำเลยชำระค่าบ้านหลังสีส้มคือผมให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ชำระ เงินค่าบ้านหลังสีส้มแทนการรื้อถอนไม่ต้องรื้อแต่ผมจ่ายค่าบ้านโอเคฉันจ่ายได้แต่ฉันดูก่อนนะบ้านผุฉันไม่เอาฉันตีมูลค่าไม่กี่แสนฉันไม่เอาถ้ายกได้ก็ยกไปเลย นะครับ ศาลไม่ให้รื้อบ้านให้จ่ายเป็นเงินแทนเนื่องจากบ้านสร้างมาก่อนการซื้อขายอันนี้โอเคผมยอมรับ นะครับ เพราะว่าบ้านมีการสร้างมานานแล้วอันนี้ความจริงอันนี้เรื่องจริงนะไม่เถียงเพราะแล้ววันนี้ศาลยกฟ้อง บ้านหลังสีส้มนั่นผมไม่เอาแต่ว่าศาลบอกว่า ให้ผมเนี่ย จ่ายเงินค่าบ้านให้แกซึ่งในนั้นมันมีทั้งโรงซ้อมมีทุกอย่าง มีออฟฟิศผมมี ห้องแต่งตัวมี สำหรับทำงาน คือมีหมดทุกอย่าง มีบ้านมีรั้ว รอบขอบชิดพื้นสแตมป์คอนกรีตมีทุกอย่าง นะครับ เนาะสรุปง่ายๆเลยคดีนี้ที่ดินเป็นของผมตั้งแต่แรกตั้งแต่มีการซื้อขายเป็นโฉนด ตามกฎหมายอยู่แล้วนะครับผม ซึ่งถ้าเกิดภาษาบ้านๆคือผมชนะเนี่ย ผมชนะผมตื่นเต้นไหมผมไม่ตื่นเต้น ความจริงเป็นสิ่งไม่ต่อ ประเมินบ้านพี่ประบ้านหลัง10 กว่าปีหลังคาก็รั่ว บวกกระไร บอกถ้าเกิดไม่พอใจในมูลค่าก็ต้องยกไปเลย <laughs> ในวันนี้ ถามว่าผมดีใจไหมผมไม่ได้ดีใจแต่ผมต้องทำปกป้องสิทธิผม ผมไม่เคยเอารัดเอาเปรียบใครแต่ในเมื่อเอารัดเอาเปรียบ ซึ่งกันและกันมันก็ต้อง คนละหมัดคนละไม้คนละไม้คนละหมัด เนาะสะดวกง่ายเลยวันนี้นะครับไม่ต้องไปฟังที่อื่นวันนี้ถ้าเกิดสำนักข่าวช่องไหนจะติดตามเนาะจะเอาตัดคลิปผมไปลงบนโซเชียลมีเดียวันนี้นะครับผมซึ่งศาลพิพากษาแล้วนะครับผมขอบคุณท่านทุกท่านที่แบบ ให้รับชมอยู่ตอนนี้นะครับผมยกฟ้องโจทก์ โจทก์คือคนฟ้องเรามาเราคือคนโดนฟ้องแต่เราเป็นเจ้าของที่ ขับไล่โจทก์และบริวารออกจากที่ดินสรุปสั้นคือ1แพ้คดี2ขับไล่ออกจากพื้นที่ดิน ทุกคน ไม่ว่าจะเป็นบุคลากรทุกแผนกส่งมอบโฉนดที่ดินคืนผมมา ศาลสั่ง ให้จำเลยให้ผมชำระเงินให้กับ คนฟ้องผม ในราคา ตามสภาพบ้านสีส้ม ศาลไม่ให้รื้อบ้านให้จ่ายเงินแทน หนักแน่นสิจ้าคุณหนัก คุณจะไม่ให้ผมหนักแน่นได้ไง ผมต้อง ก้ำกลืนขืนก้ำกลืน ขืนขมอะไรบ้าง ผมต้องทนเห็นอะไรมานานแล้วบ้าง สิ่งเหมาะสมสิ่งไม่เหมาะสมผมไม่เคยไปเอาละจำไว้ว่าผมไม่เคยเอารัดเอาเปรียบใครถ้าผมเอารัดเอาเปรียบใครนะ ผมคงไม่มีถึงวันนี้ โกงผมเท่าไหร่ไปโกงเงินผมไปเท่าไหร่ผมได้คืนหมดแล้ว เอาเปรียบผมไปเท่าไหร่ใครยังไงคนไหนยังไงผมได้คืนหมดแล้วได้คืนเยอะกว่าเดิมด้วยเพราะว่าฟ้าท่านมีตา องค์ท้าวเวสสุวรรณมีจริง องค์ท้าวเวสสุวรรณมีจริงปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายมีจริง คุณลองประเมินสิ่งที่ผู้คนคิดดูว่า ถ้ามันเป็นของเขาจริงเขาจะแล่นไปอยู่ต่างจังหวัดทำไมเขาสิพากันหอบบาลีเปเป้หนีไปต่างจังหวัดทำไม ในวันนี้มีคนพร้อมซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับมีเจ้าของพร้อมซื้อเรียบร้อยแล้วรอซื้อเรียบร้อยแล้ว เบื้องต้นตีมูลค่า50 ล้าน กว่าจะเป็นคนที่แข็งแกร่งในวันนี้เป็นคนที่อ่อนมานานมามากเป็นคนที่อ่อนต่อโลกมากเป็นคนที่โง่มานานมาก เป็นเด็กที่โง่มานานมากผมเองนะผมเป็นคนที่ปึกมานานมากไม่รู้เท่าผมรู้เท่าไม่ถึงการมานมากไม่ทันคนมาเยอะมากแล้ววันนี้ผมผิดล็อบในวันที่ผมลุกสู้เพื่อสิทธิของตัวเอง ผมผิดมากหรือเปล่าในวันที่ผมลุกสู้เพื่อสิทธิ์ของตัวเองและลูกของตัวเองเพื่อความยั่งยืนในอนาคต ลูกผมจะได้มีกินมีใช้ในอนาคตไม่ใช่หมดไประหว่างทาง ถามแต่ว่าวันนี้ผมไม่ขายผมก็อยู่กินอยู่ใช้อยู่สบายอยู่แล้วแต่ผมทำเพื่ออะไรหนึ่งเพื่อปกป้องตัวเองสองเพื่อสิทธิของลูกตัวเองในอนาคตที่จะมีกินมีใช้ในภายภาคหน้า ผมผิดหรือไม่ในวันนี้แต่ถ้าเกิดสังคมอาจจะมองบางหมวยว่าผมใจร้ายเกินไปผมยอมรับแต่มันเป็นสิทธิ์ของผม คุณแต่สิ่งที่พวกเขาทำกับผมเนี่ยพวกคุณไม่รู้หรอกว่ามันผมเจออะไรมาบ้าง ถ้าอยากได้10 ล้านไปฟ้องกันที่ศาลเขาบอก อันนี้มีบางคนบอก มีบางคนเคยพูดกับผมผมจำขึ้นใจถึงวันนี้แล้วผมก็ไม่ เคยคิดจะโกรธจะแค้นอะไรเลยผมก็ผ่านมาตลอดเรื่องเงินเรื่องทองผมไม่คิดจะเป็นอะไร แต่วันนี้ผมคิด และ ผมปกป้องเพื่อลูกผมนะไม่งั้นลูกผมโตมาไม่เหลืออะไรให้ลูกผมมันจะลำบาก มันจะลำบากเพราะว่าผมก็ทำมาตอนนั้นเยอะเหมือนกัน ขั้นตอนต่อไปก็มีขั้นตอนต่อไปก็ต้องออกจากพื้นที่ออกจากบริเวณพื้นที่ดิน บริเวณที่ดิน และจะมีเจ้าของใหม่มาทำการดู นะครับซึ่งตรงนั้นพื้นที่เหมาะสมมากเป็นชาวต่างชาติจะมาอาศัยอยู่ บรรยากาศดีมาก แล้วก็สิ่งแวดล้อมดีปลอดภัย มีชาวต่างชาติพร้อมโอน พร้อมเข้ามาอยู่ เบื้องต้นตีมูลค่า ผมมองว่าผมมาปกป้องสิทธิเพื่อลูกผมและตัวผมเองในวันนี้ผมก็ยังตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงวันนี้ผมก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะผมก็ยังอยู่ที่เดิมตรงนี้ ผมไม่ได้อยู่กับใครเลยนะผมอยู่อย่างนี้กับแฟนคลับเหมือนเดิม อันนี้เคยมีอันนี้ผมถือว่า ผมจะดีมากแล้ววันที่ใจร้ายกับผมก็ใจร้ายมาเยอะแล้ว มีบางคนเนาะอันนี้มีบางคน เคยซื้อรถมีเพื่อนบางคนเพื่อนผม เพื่อนเก่า ซื้อรถก็ขอคืน ผมทำงานกับเพื่อนผมมาผมมีเงินกับเพื่อนผมตั้งหลายร้อยบาท100-200 บาท วันนี้ผมทะเลาะกับเพื่อนผม ผมขอแค่10 บาทมาตั้งตัวไม่ให้ อยากได้ไปฟ้องศาลเอาผมเจ็บจี๊ดถึงหัวใจมาก่อนถึงวันนี้ผม รู้สึกว่าผมมี เขาเรียกอะไรมีความมีเขาเรียกอะไรมี ความในใจแบบนี้คือแบบว่าเก็บกดกับเพื่อนคนนี้มานานแล้วเพื่อนผมมัน ตอนที่ทำไว้ก็ไม่คิดว่าเพื่อนจะเป็นชื่อเราแต่พอเป็นชื่อเพื่อนมันก็ไปหมดผมขอเพื่อนผมแค่10 ล้านมันไม่ให้ผมมันบอกว่าไปฟ้องศาลเอาผมเลยแข็งแกร่งมาทุกวันนี้ไง ผมเลยมีทุกวันนี้ได้เพราะว่าผมเฮ้ยตายแล้วกู แย่แล้วนี่ฉัน แก ฉันแย่แล้ว ฉันขอแค่10 ล้านกับเพื่อนฉันเพื่อนฉันบอกว่าอะไรรู้ไหม ไปฟ้องศาลเอาสิ ชื่อใครล่ะ ฮะ แก ทำไมแกถึงทำกับฉันได้ฉันยกมือขึ้นไหว้ฉันวิ่งขี่รถงอกไปที่ศาลหลักเมืองอุดรไปกราบลงท้าวเวสสุวรรณอาศัยบารมีท่าน บอกว่ารู้ไหม วันนี้ลูกแย่มากลูกไม่มีอะไรเลยลูกไม่ได้อะไรออกมาเลย ลูกขอแค่10 บาท มาตั้งตัวซื้อบ้านซื้อรถ ลูกไม่ได้ ลูกไม่ได้ งั้นลูกจะไม่เอาลูกจะไม่ไปถึง1 2 3 4ลูกจะไม่อยากไปต่อสู้ต่อรบต่อเทียนลูกจะออกมาสู้ใหม่แต่ขอให้ปู่นี่ ดลบันดาลฟ้าเบื้องบนนี่เสกลงมาให้ข้าพเจ้าได้ใหม่เยอะกว่าเดิมสาธุ เพื่อนฉันเอาไป200 บาท ขอให้ฉัน ได้คืนมากกว่า200 บาท ถ้าฉันไม่เคยโกงใคร ในวันนี้ทุกอย่างคือคำตอบ มือนี่ทุกอย่างคือคำตอบตอบเจ้าของหรือไม่ต้องตอบผู้ใดตอบตัวเองให้ได้ก่อนก่อนที่จะไปหาคำตอบจากคนอื่นตอบตัวเองให้ได้ก่อนหรือยังว่าวันนี้คุณทำอะไรอยู่ สังคมมีตา FC แฟนคลับมีตามีสมองคิดตาม ทุกอย่าง เริ่มต้นจากต้นเหตุถึงมีปลายเหตุ ไม่มีต้นเหตุปลายเหตุไม่เกิดขึ้น ปลายเหตุไม่สามารถเกิดขึ้นก่อนในต้นเหตุ แต่ถ้าเกิดต้นเหตุเกิดขึ้นปลายเหตุมาตามมาแน่นอน200 บาทเพื่อนกินขนมอิ่มหนำสำราญทุกวันนี้เพื่อนซื้อคืนสิ เพื่อนมาซื้อสิ เพื่อนฉันมาทุกวันนี้มันก็รวยมาก มันเลยเขาไม่ค่อยสงสารเพราะเขารวยมาก แต่ดิฉันล่ะคะ ดิ้นรนมากินปีหนึ่งด้วยน้ำพักน้ำแรงเริ่มใหม่อีกหนึ่งครั้งพิสูจน์ให้กับทุกๆคนให้เห็นว่า เห็นหรือยังวันนี้ว่าผมทำอะไรอยู่ เห็นหรือยัง ว่า1 ปีที่ผ่านมาผมเจออะไรมาบ้าง ร้องไห้ไม่ได้ดีใจแต่ข่อยรู้สึกว่าข่อยภูมิใจ ว่า ว่า1 ปีที่ผ่านมา ผมสู้มาหนักมากทำงานหนักมากกว่าจะเริ่มต้นใหม่ได้ ถึงวันนี้ กว่าจะมีรถมีบ้านมีทุกอย่างที่เสียไป กว่าจะมีอะไรได้ทุกวันนี้ ไม่ใช่เรื่องง่าย ไม่ใช่เรื่องง่าย กว่าจะทำให้เห็นว่าฉันทำได้ ฉันหาเงินได้ คือให้ไปไม่ได้เสียใจเลยพี่น้อง เขารู้สึกว่าใครดีแต่ว่าใครเก่งมาก แบบ คือแบบปีนึงแต่ทำค่ายมาแบบ หนักมากจริง จนมีทุกวันนี้ได้แบบโอ้กว่าจะเริ่มใหม่ได้อะ มัน เพราะเราไปทุ่ม ทุกอย่างนั้นจนแบบเราไม่เหลืออะไรเลยแบบ เขาบ่เหลืออย่างบ่ได้เสียใจบ่อย่างพี่น้องใครดีใจที่ใครแบบแบบสู้มาแบบอดทน ยึดมั่นความดีของเจ้าของยึดมั่นความแบบ พาร์ทกูก็สู้เจ้าของหักว่าแบบสู้ตัวเองมากแบบ ออกมาแต่เกิบอีหลีแบบ สู้มือนี่เพื่อนก็ใช้เงินแสบมาก ใช้เงินแสบมาก ผ่านมาก เงินมันหมดเป็น เงินร้อนอ่ะเงินอะไรที่ไม่ใช่ของเรารับรองมันอยู่ไม่นานหรอกบอกไว้ก่อน แต่ก็สร้างพอแต่วันนี้ก็เอาตามนี้แหละ คือ ศาลเพิ่งกับบอกเลยว่าต้องออกจากพื้นที่ ไม่ได้ดีใจไม่ได้อะไรไม่ได้เสียใจกับใครไม่ได้เสียดายใครแต่ว่า ร้องไห้ขอบคุณตัวเองว่าแบบปีนึงที่ผ่านมาแบบปื๊ด ทำค่ายเพลงสู้ไปรีวิวไปมานี่กว่าจะได้เงินล้านกว่าจะได้เงินร้อยกว่าจะได้เงิน200เหมือนเริ่มใหม่ไปจากทำมาเป็น 5-6 ปีอะ ลูก2 คนอะ จนมาถึงตอนนี้ คือไม่เหลืออะไรเลยแต่วันนี้เริ่มใหม่ อย่างภาคภูมิใจโดยเจ้าของ ด้วยตัวเองไหม ด้วยตัวเอง ต้องขอบคุณตัวเองนะแบบว่า เฮ้ยแกฉันแบบ ทำงานหนักมากเริ่มใหม่หมด เพื่อนฉันก็สุขสบาย อยากซื้ออย่างก็ซื้อแต่กูอิดอดเปรี้ยวกินหวาน กว่าจะเป็นหลักเป็นแรงได้ซุมือนี่ อดเก็บเงิน แต่เพื่อนฉันนี่ตี ใส่เงินสนั่นหวั่นไหว โอ้ อยู่นำกันกูหูอยู่มีสำใดเพราะออกมาใส่เงินสำนีโอ้ไม่ใช่ละ ละลายซับละ เพื่อนฉันเด้ออันนี้พูดถึงเพื่อน เพื่อนเก่าสมัยเรียนนำกันเฮ็ดธุรกิจนำกัน